สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับร้านดวงดีพระเครื่องนะครับ วันนี้ร้านดวงดีพระเครื่องนะครับ ก็มีพระเครื่องดีๆนะครับ มานำเสนออีกเช่นเคยนะครับ มีพระเครื่องดีๆนะครับ มานำเสนออีกเช่นเคย เป็นพระเครื่องของหลวงปู่มหาศิลาครับ เป็นพระเครื่องของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท นะครับ แป๊บนึงนะครับ ขออนุญาตเรียงแป๊บนะครับ เป็นพระเครื่องยุคต้นนะครับ ต้องบอกว่าเป็นพระเครื่องยุคต้นนะครับ เป็นพระเครื่องยุคต้นเลย ช่องทางการติดต่อนะครับ ช่องทางการติดต่อก็ ศูนย์หกหนึ่ง นะครับ สองแปดสองเก้าเจ็ดแปดเจ็ด นะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์หกหนึ่ง สองแปดสองเก้าเจ็ดแปดเจ็ด นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ศูนย์หกหนึ่ง สองแปดสองเก้าเจ็ดแปดเจ็ด นะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์หกหนึ่ง สองแปดสองเก้าเจ็ดแปดเจ็ด นะครับ ช่องทางการติดต่อร้านร้านดวงดีพระเครื่องนะครับ ก็วันนี้ผมก็มีเหรียญนะครับ เหรียญของหลวงปู่มหาศิลานะครับ เป็นเหรียญมังกรคู่เจ้าสัวอุดมทรัพย์นะครับ กำลังเรียงอยู่เลยนะครับ เหรียญมังกรคู่เจ้าสัวอุดมทรัพย์นะครับ เป็นเหรียญยอดนิยมนะครับ เป็นเหรียญยุคต้นนะครับ ต้องบอกว่าเป็นเหรียญยุคต้นเลย ยุคต้นเลยก็คือจะสร้างปีสองห้าหกสี่นะครับ ยุคต้นเลยจะสร้างที่วัดโพธิ์ศรีสะอาดนะครับ นี่ครับ พร้อมกล่องเดิมเลย จะสร้างวัดโพธิ์ศรีสะอาดพร้อมกล่องเดิมเลย วันนี้มีมาสองรายการนะครับ มีรายการที่ สิบสามนะครับ เนื้อปอกลูกปืนผิวรุ้งนะครับ นี่ครับ นี่กล่องคือคือกล่องเขานะครับ รายการที่สิบสามครับ เหรียญมังกรคู่เจ้าสัวอุดมทรัพย์นะครับ เหรียญมังกรคู่เจ้าสัวอุดมทรัพย์รายการที่สิบสามเนื้อปอกลูกปูนนะครับ ปอกลูกปืนผิวรุ้งครับ เนื้อปอกลูกปืนผิวรุ้งครับนี่ครับ จะสร้างวัดโพธิ์ศรีสะอาดครับ ปีสองห้าหกสี่นะครับ จะสร้างวัดโพธิ์ศรีสะอาดปีสองห้าหกสี่ครับนี่ดูที่ตัวเหรียญเลยนะครับ นี่ครับ เนื้อปอกลูกปืนผิวรุ้งครับ เหรียญยังอยู่ในซีลเดิมนะครับ เหรียญยังอยู่ในซีลเดิมเลย เป็นรายการที่สิบสามเนื้อปอกลูกปืนผิวรุ้ง เหรียญมังกรคู่เจ้าสัวอุดมทรัพย์นะครับ ชื่อดีนะครับ ชื่อดีเป็นสิริมงคลแล้วหลวงปู่เสกด้วยนะครับ ก็ ยิ่งเป็นสิริมงคลอีกเช่นเคยนะครับ นี่ครับ เหรียญมังกรคู่นะครับ ก็มีมังกรคู่อยู่ด้านหน้านะครับ นี่ครับ เป็นรูปแบบแบบนี้นะครับ รูปแบบแบบที่ผม นี่คือเหรียญของเขาเลยนะครับ มังกรคู่ก็คือรูปแบบก็เป็นเหรียญมังกรคู่อยู่ด้านหน้าครับ แล้วเป็นหลวงปู่อยู่นั่งอยู่ตรงกลางนะครับ นี่ครับ แบบนี้เลย เนื้อปอกลูกปืนผิวรุ้งครับ ด้านล่างมีด้านหลังมีภาษาจีนนะครับ ด้านหลังมีภาษาจีนแบบนี้นะครับ นี่ครับ ภาษาจีนนะครับ เห็นไหมครับ ภาษาจีนนะครับ นี่ครับ นี่แล้วมีไก่สองตัวนะครับ ด้านหลังเขียนว่าเจ้าสัวอุดมทรัพย์นะครับ จัดสร้างในปีสองห้าหกสี่นะครับ จัดสร้างในปีสองห้าหกสี่นะครับนี่ครับ และมียันอักขระสี่แถวดูด้านหลังนี่ครับ สวยเดิมเลยเนื้อปอกลูกปืนนะครับ เป็นเหรียญอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่น่าที่น่าสะสมและน่าใช้นะครับ เป็นอีกเหรียญอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่น่าสะสมและน่าใช้ครับต้องขอบอกว่าน่าสะสมครับเป็นเหรียญยุบยุบต้นต้นยุบต้นเลยนะครับปีสองห้าหกสี่นะครับนี่ครับ เป็นเหรียญยุบต้นเลยปีสองห้าหกสี่นะครับ อยู่ซีนเดิมเลยแต่ซีนนี้จะฉีกไปบ้างแต่ผมก็ไม่ได้เอาออกมาครับจมูกโด่งๆเลย เดี๋ยวดูจมูกครับพระทุกองค์สวยสวยเต็มร้อยนะต้องบอกสวยเต็มร้อยครับ จมูกโด่งแล้วเห็นไหมครับ สวยเต็มร้อยเลยครับหน้าตาติดชัดนะครับตาตากลมบล็อกเลย เห็นไหมครับ ด้านหน้าเป็นรูปมังกรสองข้างนะครับ แล้วก็เป็นหน้าเป็นเป็นองค์องค์ปู่นะครับแล้วก็ด้านล่างเห็นว่าหลวงปู่มหาศิลา สิริจันโทครับเนื้อปอกลูกปืนผิวรุ้งครับสวยครับเหรียญรุ่นนี้ถือว่าสวยมากครับนี่ครับเนื้อปอกลูกปืนผิวรุ้งครับนี่ครับ ผิวเหรียญเดิมๆเลย นะครับจะสร้างปีสองห้าหกสี่ครับด้านหลังเขียนว่าเจ้าสัวอุดมทรัพย์ครับ เจ้าสัวอุดมทรัพย์ครับชื่อเต็มๆของเขาเรียกว่าเหรียญมังกรคู่เจ้าสัวอุดมทรัพย์นะครับ เป็นรายการที่สิบสามครับเนื้อเนื้อปอกลูกปืนผิวรุ้งนะครับ
แม่ลุกมากินน้ำก่อนแม่
เนื้อปอกลูกปืนผิวรุ้งนะครับนี่ครับสวยเดิมเลย นี่ครับสวยเดิมเลย ผมแบ่งบูชาอยู่เหรียญละ สามพัน บาทนะครับ แบ่งบูชาอยู่ละเหรียญละ สามพัน บาทนะครับเอา สามพัน บาทพอครับ นี่ครับเอา สามพัน บาทพอ แบ่งปันเลยเอาเหรียญละ สามพัน บาทพอ รายการที่สิบสามนะครับเนื้อปอกลูกปืนผิวรุ้งนะครับแบ่งบูชาเหรียญละ สามพัน บาทนะครับ แบ่งบูชาเหรียญละ สามพัน บาทครับรับประกันพระแท้ตลอดชีพนะครับ รับประกันพระแท้ตลอดชีพนะครับนี่ครับ นอนกล่องเดิมเลย พระสวยนอนกล่องเดิมซีลเดิมเลยต้องบอกว่าพระสวยนอนกล่องเดิมและซีลเดิมเลยนะครับ นี่ครับ พระสวยนอนกล่องเดิมและซีลเดิมเลยนะครับนี่ครับ
เขานั่งอยู่นี่เขายังเมื่อยยังเวียนหัวจะลุกไม่ไหว
สวยทุกองค์นะครับจมูกโด่งๆทุกองค์ครับจมูกไม่โดนเลยทุกองค์ครับผมเล่นพระสวยนะครับ ลูกค้า เอฟ ซี ท่านใดที่อยากได้พระสวยพระแท้นะครับ
จะไม่ต้องไปนี่เยี่ยว
นึกถึงผมได้เลยนะครับร้านดวงดีพระเครื่องนะครับนึกถึงพระสวยพระแท้ครับ ร้านดวงดีเลยครับแบ่งปันนะครับแบ่งปันพระแท้ราคาแบ่งปันนะครับ แบ่งปันพระแท้ราคาแบ่งปันครับต้องบอกก่อนว่าผมแบ่งปันพระแท้และราคาแบ่งปันนะครับเนี่ยครับ เอาเหรียญละ สามพัน บาทนะครับเหรียญละ สามพัน บาทครับเหรียญมังกรคู่เจ้าสัวอุดมทรัพย์นะครับ
มันต้องกินตลอด
รายการที่สิบสามปอกลูกปืน เนื้อปอกลูกปืนผิวรุ้งนะครับเหรียญมังกรคู่เจ้าสัวอุดมทรัพย์ครับ เนื้อปอกลูกปืนผิวรุ้งครับนี่ครับ
ซื้อกลับตาม
สวยเดิมเลย นี่ครับ
เขาต้องมาปลุก แม่เปลี่ยนแล้วเนี่ย
อืมสวยเดิมเลย นี่ครับ สวยเดิมเลยด้านหลังจะมีโค้ดภาษาจีนนะครับนี่ครับ สร้างไม่เยอะนะครับรุ่นนี้ต้องบอกก่อนว่าจะสร้างไม่เยอะนะครับนี่ครับ มีไก่สองตัวครับด้านหลังครับด้านหลังเขียนว่าเจ้าสัวอุดมทรัพย์นะครับ แต่ชื่อเต็มเขาเรียกว่าเหรียญมังกรคู่ ด้านหน้าแล้วก็เจ้าสัวอุดมทรัพย์นี่ครับด้านหลังนี่ครับ
เสื้อยังไม่ได้
เหรียญละ สามพัน บาทครับเอาเหรียญละ สามพัน บาท
เอาแน่นอนไปก่อน แม่ลูกไม่ใช่แม่นอน
เหรียญละ สามพัน บาทนะครับราคาแบ่งปันเลยเหรียญละ สามพัน บาทนะครับครับ ก็แล้วผมมีมาแนะนำอีกสอง เป็นรายการที่เก้านะครับผมมีรายการที่เก้ามาแนะนำนะครับนี่ครับ มีรายการที่เก้าเป็นเหรียญเจ้าสัวอุดมทรัพย์อีกเช่นเคยนะครับนี่ครับ รายการที่เก้านะครับ
ใส่ยังไงเนี่ยแม่มือเปียกอ่ะ
นี่ เป็นเนื้อ อัปปาก้าลงยาแดงครับเนื้ออัปปาก้าลงยาแดงมีมาแบ่งปันสององค์ครับ เนื้ออัปปาก้าลงยาแดงนะครับพร้อมกล่องเดิมเลยมีมาแบ่งปันสององค์นะครับนี่ เนื้ออัปปาก้าลงยาแดงเลยซองเดิมซีลเดิมเลย อัปปาก้าลงยาแดง เหรียญเจ้าสัวอุดมทรัพย์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท วัดโพศรีสะอาดจัดเป็นเหรียญยุบต้นเลยครับเป็นเหรียญยุบต้นเลยครับเนื้ออัปปาก้าลงยาแดงนะครับอัปปาก้าลงยาแดง หมายเลขห้าห้าศูนย์นะครับ อีกองค์หนึ่งเป็น เลขอะไรเลขสองเก้าเก้านะครับอัปปาก้าลงยาแดงนะครับ เอาเหรียญละ สี่พัน บาทนะครับอัปปาก้าลงยาแดงรายการที่เก้านะครับแบ่งปันเหรียญละ สี่พัน บาทนะครับ เอา สี่พัน บาทครับมีแบ่งปันสองเหรียญครับมีแบ่งปันสองเหรียญสวยเดิมเลยทั้งคู่เลย จมูกโด่งทั้งคู่เลยบอกเป็นพระที่สวย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยต้องบอกว่าอย่างนี้นะครับ เป็นพระที่ค่อนข้างที่สวย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ครับจมูกโด่งๆเลยครับนี่ครับเห็นไหมครับ จมูกไม่โดนเลยครับนึกถึงพระแท้พระสวยนึกถึงผมเลยนะครับ ร้านดวงดีพระเครื่องครับยินดีแบ่งปันพระแท้และพระ พระแท้พระสวยนะครับ ตามมาตรฐานครับพระแท้พระสวยครับนึกถึงผมเลยครับร้านดวงดีพระเครื่องนะครับยินดีแบ่งปันนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ เป็นรายการที่ เก้านะครับเนื้ออัปก้าลงยาแดงครับเหรียญละ สี่พัน บาทครับเอา สี่พัน บาทนะครับ มีแบ่งปันให้สองเหรียญครับ สี่พัน บาทเหรียญละ สี่พัน บาทนะครับนี่ครับ เหรียญ มังกรคู่เจ้าสัวอุดมทรัพย์จัดสร้างปีสองห้าหกสี่นะครับ จัดสร้างปีสองห้าหกสี่นะครับ จัดสร้างปีสองห้าหกสี่หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทครับรายการที่สามนะครับนี่อันนี้คือรายการที่อันนี้อันนี้คือรายการที่ที่สิบสามนะครับ เหรียญละ สามพัน บาทนะครับเนื้อผิวปอกลูกปืนผิวลุ้งครับเนื้อปอกลูกปืนผิวลุ้งเอาเหรียญละ สามพัน บาทนะครับนี่ครับ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับวัดโพศรีสะอาดเป็นเหรียญยุบต้นเลยนะครับจัดสร้างปีสองห้าหกสี่นะครับ และอีกรายการหนึ่งเป็นเหรียญเนื้อเนื้ออัปปาก้าลงยาแดงนะครับ เนื้ออัปปาก้าลงยาแดงเนี่ยเป็นรายการที่เก้านะครับ เอาเหรียญละ สี่พัน บาทนะครับ เนื้อปอกลูกปืนผิวรุ้งเอาเหรียญละ สามพัน บาทครับนี่ครับ สนใจเนื้อไหนก็ทักมาได้เลยนะครับ ประกันพระแท้ตลอดชีพนะครับ สนใจเนื้อไหนทักมาได้เลยครับ ประกันพระแท้ให้ตลอดชีพนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ขอลาก่อนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ